สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Thai IQ Plus จะพาคุณผู้ชมมาทำกระทงจากก้านกล้วยกันค่ะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องวัสดุกันก่อนนะคะ อันดับแรกคือก้านกล้วยค่ะ อย่างที่สองคือ ต้นกล้วยค่ะ ที่ตัดออกมาแล้วเป็นท่อนๆนะคะ ต่อไปคือดอกไม้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ดอกดาวเรืองกันนะคะ คุณผู้ชม ไม้จิ้มฟันค่ะ มีดค่ะ และใบตองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้ก้านกล้วยค่ะ เอามาทำเป็นกลีบกันนะคะ มีดค่ะ ลักษณะการหั่นนะคะ เราก็วางแนวเฉียงนะคะ แล้วก็หั่นแนวเฉียงเลย เด็กๆอาจให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ จับแน่นๆนะคะ หั่นตามนี้เลยค่ะ ความหนาความบางขึ้นอยู่กับ ความชอบของเรานะคะ เราก็ตัดได้เลย แต่ถ้าเอาขนาดพอดีพอดีก็จะได้ปักง่ายหน่อยนะคะ และนี่นะคะก็คือที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็คือนำใบตองนะคะ มาวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วนำลำต้นนะคะ ที่เราตัดมานะคะ เอาทาบลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้มันพอดีกับขอบที่เราตัดไว้นะคะ แล้วเราก็ฉีกค่ะ ฉีกมาแบบนี้เลยหนึ่งอันแล้วนะคะ มันจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็ทาบอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่เราจะได้ห่อหุ้มตัวเขาให้ครบรอบนะคะ แล้วเราก็มาพันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ปักลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ปักลงไปแบบนี้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะหัก ไม้จิ้มฟันนะคะ แบบนี้ให้เหลือครึ่งนึงจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้แรงคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้อันนี้มาห่อแบบนี้ แล้วเราก็หักไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปแล้วเราก็ หักเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้กลัดเขาให้อยู่นะคะ กลับด้านมา นี่ เรียบร้อยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ติดฝั่งนี้เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะปักลงไป แล้วก็หักไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็ กดลงไปแบบนี้นะคะ เราก็หัก เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราก็จะได้ล้อมรอบแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรามาทำแผ่นที่ปิดเป็นวงกลมแบบนี้ ทำแบบไหนเอ่ย เอาใบตองมาค่ะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยทาบลงไปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ใช้ ปากกานะคะ วนรอบแบบนี้ นี่วนรอบแบบนี้เลย แล้วเราก็ดึงขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้ห่างจากตัวประมาณ 0.5 เซนนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะเอามาวาง แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้ค่ะ กลัดลงไปค่ะ ตรงกลางเพียงแค่ไม้เดียวนะคะ หักครึ่งค่ะ เหตุผลที่เราไม่กัดล้อมรอบนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาหยวกกล้วยที่เราตัดมาก้านกล้วยเราก็มาใส่ตกแต่งอยู่ดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมากลัด ตัวก้านกล้วยที่เราตัดไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย กัดไปจนรอบเลยนะคะ เราก็เลือกอันที่ยาวๆนะคะ แล้วเราก็กลัดลงไปแบบนี้ค่ะ ทำจนกว่าจะครบรอบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะได้รอบนึงนะคะ หลังจากที่เสร็จไป1ชั้นแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำชั้นที่2กันค่ะ นี่ค่ะ เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไม้มากัดเหมือนเดิมค่ะ ทำสลับสับวางกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มเลยนะคะ สามารถใช้ปากกานะคะ กดลงไปเลย ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ หงายลงมานะคะ นี่หงายขึ้นแล้วก็ นี่นะคะ เอามากลัดแบบนี้เลยค่ะ อาจจะกดยากนิดนึงเราก็ใช้ด้ามปากกาช่วยนะคะ ทำจนกว่าจะครบเลยนะคะ ตรงไหนมีช่องว่างเราก็ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่2เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นที่3กันนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยที่เราตัดไว้ นี่นะคะ แล้วเราก็หงายขึ้นค่ะ แล้วเราก็ดันเข้าไปข้างใน สลับสับวางเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ใช้ไม้เข็มไม้กลัดที่มันยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้ลงไปลึกถึงข้างล่างเลย นี่ใช้ปากกาช่วยตอกลงไปค่ะ มันจะได้แน่นๆนะคะ ต่อไปนะคะ เรียงไปเรื่อยๆเลยค่ะ สลับสับวางไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดันเข้าไปอีกนะคะ มันก็จะได้ตั้งขึ้นแบบนี้เฉียงๆหน่อยนะคะ จะได้เป็นดอกสวยๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าจะรอบนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาวางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสียบลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ตกแต่งด้วยดอกไม้กันนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการใส่ดอกไม้ เห็นไหมคะ 3 ชั้นง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตกแต่งดอกไม้กัน ไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำดอกดาวเรืองที่เราเตรียมไว้นะคะ มาประดับลงไปในกระทงนะคะ วิธีการทำก็คือเอาดอกดาวเรืองมานะคะ หักแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็จะได้ปักง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ หาช่องว่างค่ะ ปักลงไปตามใจชอบได้เลย นี่ค่ะ ดอกสุดท้ายเราก็ปักลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราได้กระทงจากก้านกล้วยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมธูปนะคะ และเทียนปักลงไปแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนรู้สึกว่ามันกดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองมาช่วยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย นี่ค่ะ คือกระทงที่มาจากก้านกล้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Thai IQ Plus ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ